พ่อ นี่มันประเทศอังกฤษนี่นะ
นี่สไลเดอร์
ใครจะไปกล้าจับได้
หนาวเลยลองจับดูสิเย็นไหม โอ้โหเคยมาถ่ายตั้งแต่ยังเป็นหนุ่มๆเลยนะเนี่ยพ่อเนี่ยเนี้ย ออมตังให้อาหารตัวอะไรคะเนี่ย ฮะตัวอะไร
ครับ
นี่ไปไหนกันเนี่ย ฮะ
โยโย่
โยโย่แลนด์เหรอป่ะงั้นเราไปโยโย่แลนด์ดีกว่า
ไม่อยากไม่อยาก
อันนี้ชื่ออะไรที่นี่ชื่ออะไรรู้ไหม
อืม ซัมเมอร์แลนด์
ไม่ใช่ dreamworld dreamworld แปลว่าโลกแห่งความฝันใช่ไหมคะ
แล้วทำไมเขายกโลกลงมาข้างล่างได้
เขายกมาได้ไงเขาเท่ไงเขามีตังค์ไง ออมสินอ่านอะไร
อ่านหนังสือมีการ์ตูนอ๋อแม่มีหิมะให้ดูด้วย
อ๋อมีหิมะด้วยเหรอ
แม่ แม่มี
เอาเราไป
เล่นด้วย
ออมตังนี่ขี้เกียจเลยใช่ไหมเนี่ย
เอ็นอ
เนี่ยออกมาให้เป็นภาระเนี่ย
เปิดไว้
จะได้ดูนู่นดูนี่ไง
งั้นขึ้นรถไปนอนไหม
คือเราเปลี่ยนใจไม่นั่งแล้ว จะเข้าไป
อืมไปดูเหรอ โอ้มีน้ำด้วยเย็นไหมเนี่ย โอ้แดดร้อนงี้ยังเย็นอีกเหรอลูก
ตรงนี้เย็นมากเลยพ่อลองเข้ามาดู
อืมพอเข้าไปแล้ว
เข้าไป
นี่แบกโลก ช่วยเขาหน่อยไหมช่วยหน่อยไหม โอ้โหตรงนี้ล่มเลยเนี่ยพ่อแอบมายืนล่มแล้ว เดินไป บอกแล้วเอารถเข็นมาภาระ เห็นเดินไปไหนเนี่ย ตามไปไหนคะ ไปได้หรือเปล่าเขาให้เดินทะลุได้หรือเปล่า หรือมันของเด็กๆ หืม เดินไปไหนเนี่ย ไปดู ไปดูรถดิเนี่ยรถอะไรเนี่ย
นี่ค่ะเป็นหัวใจมันอยู่
อ๋อรถดอกไม้เหรอ น้องออมตังนั่งด้วยกับพี่สินหรือเปล่าเนี่ย ออมตังนั่งอันไหนคะ
พ่อจะอยากเล่นสวน
อ่าไปดูสวนน้ำเหรอไปดูสวนน้ำก่อนไป
อยากเล่นสวนน้
จะเล่นเลยเหรอไม่เดินดูอย่างอื่นก่อนเหรอลูก หื
ำ
โอ้ไม่ได้มานานเดี๋ยวนี้มันมีสวนน้ำด้วยเนี่ย ยิ่งใหญ่มาก มันไม่มีสระใหญ่มั้งเป็นของเด็กมั้งลูก ตอนนี้มันร้อนอยู่นะเย็นๆค่อยมาเล่นดีกว่านะเพราะว่าโอเคไหม เนาะไปเดินดูอย่างอื่นก่อนเนาะออมสินตอนนี้มันร้อนน่ะใช่ไหม ไปไปเดินดูอย่างอื่นไปโอ้ไม่ได้มานานฮะมัน เปลี่ยนไปเยอะเลย dreamworld ออมสินดูอะไร ตัวกิ้งก่าป่ะเนี่ย
พ่อนั่นไง
นั่นไงไหน
ของผม
โอ้เขาสูงมากเลยเหรอ
พวกเขาใช้ไม้ติดที่ขา
ใช่หรือเปล่า
ใช่
เขาสูงเองหรือเปล่าเขากินนมเยอะหรือเปล่า
ไม่ใช่
รู้ได้ไงอ่ะ
จะดูข้างใต้
อ่ะไปดูดิ
นั่นไงดูเห็นไหม
ระวังเขาเตะเอานะ ใช่เปล่าไปเปิดดูดิ พอพอ หืม
ตั้มรอก่อน
นั่นไงไหนคะออมตัง
ที่หัวเล็กเล็กหล่อ
ถึงหรือเปล่าเนี่ย
เออ
ถ้าออมตังอะถึงหรือเปล่า
มาดูดิ
ตังเร็วนะถ่ายรูปหน่อยเร็ว หนึ่งเอาหัวมาใกล้ๆสิออมตังต้องมาตรงนี้เออหนึ่งสองสามแชะ ศูนย์ศูนย์เจ็ดไหนดูดิอ๋อเด็กข้างหลังเป็นอย่างนี้นี่เอง มีอูฐด้วยไหมน่าเห็นอูฐไหมน่ะ อูฐอูฐนู่นไง
อูดอูดอูด เตะ เอาอูดทีมาสักทีนึงดิ
อืมเสียออมสินหน่อยออมตังไปไหนแล้วเนี่ย
เอาสิ
นี่เสือด้วยนะ
วันนี้มันพ่นออกมา
อืม
มันมีสเปรย์
ปีนข้ามเสือได้ป่ะเนี่ย ไปเข้าปากไปถ่ายรูปมาเห็นมาเร็วเอาตังเข้าไป
ตาเดี๋ยวมันงับ
มันไม่งับมันเป็นหุ่นตุ๊กตาออมสินกลัวอะไรเลยเนี่ยดูน้องเอาตังเข้าไปดิเข้าไปในปากฉลามเร็ว เร็วพ่อจะถ่ายรูปแล้วนะ เร็ว ได้ไหมได้ไหม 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 เร็ว นับแล้วนะ เอาลงมาอีกลงมาอีก เอามือลงด้วยสิมือขนขอ ได้ไหมคะ หืม ไป Super Girl เหรอลูก เอามือลงก็ยอมตั้ง โอเค มาเสร็จแล้ว โอ้โหเคยมาถ่ายตั้งแต่ยังเป็นหนุ่มๆเลยนะเนี่ยพ่อเนี่ยเนี้ย
พ่อครับ ที่ไงที่พี่โอมาถ่าย
อะไรลูก อืมพี่โอมาถ่ายนี่เหมือนกันเหรอ
ต่อแถว
ท่าอะไรเนี่ยออมสินท่าอะไรลูก อ๋อเดินจับมือกันมาเหรอแล้วออมสินไม่จับมือน้องมาล่ะ หืม ตังดูอะไรคะ
ประตูมีผัดบล็อกบล็อกบล็อก
มีคนอยู่หรือเปล่า มีคนอยู่ไหมออมตังเมื่อกี้
นี่
แล้วบ้านนี้มีไหม
ไม่ ไม่มีนะอันนี้น่ะอันนั้นของคนเดียว
อ๋อบ้านเขาคนเดียวเหรอ
ตอนนั้นไม่ใช่บ้านมันเป็นสวนน้อย ไป บ้านยักษ์
แดดดีจริงๆเลย
พ่อนั่นไงบ้านนี้มีคนอยู่ใน
อืมบ้านยักษ์เหรอเนี่ย
คนหล่อสุดเท่อยู่
ไหนคนหล่อสุดเท่ อ่ะแล้วพ่อไม่เท่เหรอลูก
ประเทศ
ไหนร้อนไหมเนี่ยออมตังดูหน่อยสิ ไม่ถอดหมวกเหรอ เดินไปดูดิ บ้านยักษ์เปล่า ไปเข้าไปบ้านยักษ์ดิ
พ่อยักษ์นอนอยู่บนเตียง
อืม
ยักษ์นอน
ไหนไหน พาไปดูสิ ของตังไปดิ
รองเท้ายักษ์
ไหน ไหนยักษ์อ๋อเนี่ยเหรอหลับอยู่เหรอยักษ์หลับรอบสินเรียกเปล่า ไม่เรียกยักษ์มาเหรอ อืม ไปเด็บอะ ก่อนรอพี่เขาไปก่อนออมสินแป๊บนึง โล่งไปแล้ว อืมแมลงสาบยักษ์เหรอ บังขึ้นได้ไหมคะ อ๋ออะไรนะ เออเข้าไปสิเข้าไปเดินวนเข้าไป ทางไหนวนทางไหน เอากลับบ้านได้ปะเนี่ยขยับได้ไหมยกได้ไหมหนักไหม
อันนาหันหน้ามาทางนี้สิลูก
อะไร
ขยับได้ด้วย
ไปดูดิไปแต่พ่อกดเงินก่อน ไป เนี่ยดูหมูดิเนี่ย ตัวเบลอเลยเนี่ย อันนี้ตัวเมียหรือเปล่าเนี่ยมีอะไรบนหัวด้วยครับว่าไงออมสิน
ในบ่อเหรอ
ในบ่อมีอะไรมีไก่ปลอม นี่ของปลอมนี่แอปเปิลปลอมอันนี้ไก่ปลอม แต่เนี่ยหมูจริงๆเลยเนี่ยออมสินดูดิ ตัวเมียหรือเปล่าดูเนี่ยผูกโบด้วยนะ นอนหลับไปแล้ว ไปดูดิมีตัวอื่นไหมดูดินู่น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 หมูนู่นในกรงมีตัวเลยนะ
อีกัวน่า
มีกัวน่าเลยเหรอ โอ้โห ตัว ออมตังให้อาหารตัวอะไรคะเนี่ย ฮะตัวอะไร ตัวหรือเปล่า ออมสินไม่ใช่อาหารสัตว์เหรอ อืมหมาปลอมหรือเปล่า
ไงเล็กอ่ะ
เนี่ยอันเล็กเนี่ยพ่อก็ให้ได้เนี่ยดูเนี่ยอันเล็กเนี่ยดูเนี่ย นี่เห็นไหม ออมตังกลัวเหรอ
นี่เต่าดำ
ไหนไปดูเต่าดิไปดูเต่าดิไหนออมสินพาไปดูเต่าดิ
แครอท
โอ้เต่าอยู่นู่นไกลๆนู่น นู่น
น้าหมู
หมูเขาง่วงนอนนะเดียมสิน สบายจริงน่ารักจริงเว้ยฮะ มันเล็กออมตังเลยกลัวใช่ไหม กล้ายื่นให้หรือเปล่า ไม่เป็นไรอ่ะพ่อช่วยมา อันนี้จำกัดคนเข้าป่ะครับพี่ ประมาณกี่คนอ่ะ
ไม่ว่างแหละ อยู่ในนี้ข้างในไม่ไหวเนาะก็ต้องสลับกันอย่างเงี้ยแหละ
ไหวไหมออมสิน
หนาวยัง
จะออกไหม
พ่อ นี่มันประเทศอังกฤษ
นี่สไลเดอร์ออมสินมาอ๋อห้ามขึ้นนี่ โอ้
ใคร ใครจะไปกล้าจับล่ะ
หนาวเลยลองจับดูสิเย็นไหม สนุกไหมเนี่ย จะไปเล่นสไลเดอร์เหรอ โอ้โห คิวยาวน่าดู
นั่นไง รับงานเนี่ย
แน่อยู่ นู่นเลย ไปเอาเสียงเดินไว้ สนุกไหม ไปหนาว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  ไปครับไหวไหมคะ
ไหวไหม
ลงมาเมื่อกี้ไหวไหม
สีเป็นไง
สนุกไหม
เอาอีกรอบป่ะ ไม่เอาแล้วเหรอ
ไปออกดีกว่าไหมไปเล่นน้ำหน่อยปะ
เดี๋ยวไม่เล่นเดี๋ยวไปเล่น
ปากสั่นแล้ว หนาว ออมสินกินอะไร เหนื่อยยัง นี่เราจะเข้าเมืองอะไรเนี่ย โพโทเปีย เมืองถ่ายรูป
ไอติมรสหมู ได้นะคะ
โอ้นี่มีรถม้าด้วย
บ้านขนมด้วย
ตังก็กินไอติม
มาบนรถวิ่ง
อืมไปดูดิ มีสไลเดอร์หรือเปล่านู้นเปล่า ใช่ไหมไม่ใช่ มันเป็นฟักทองเหรอ ฮะ ไม่สนใจแล้วกินอย่างเดียว อืม มีผลไม้อะไรบ้างเนี่ย เดินดูที่บ้านขนมปังเหรอ นี่บ้านผักนี่นาใช่ไหม บ้านผักข้างหน้านู่น
อันนั้นบ้านขนม
นู่นบ้านขนมปังเข้าไปดูไหม เข้าไปดูไหม นี่บ้านขนมละก็กินขนมไปด้วยเงี้ยเหรอ โหมีเตียงขนมด้วยออมสินดูดิ
มานี่
มีกินน้ำชาด้วยเนี่ย ว้าว
มีสไลเดอร์
ไม่ใช่อันนี้จักรเย็บผ้าลูกอันนี้เป็นผ้าไง อันนี้จักรเย็บผ้าระวังของเขาหักนะนั่งได้เปล่า นั่งไม่ได้ออมสินเดี๋ยวหัก ซวยเลยนะ ตังมาแล้วเหรอ ขึ้นได้เปล่าพัดจับดูก่อน นั่งได้แต่อย่ากระโดด เนี่ยดูดิเห็นรูปไหมเนี่ยรูปเขากลับหัวเนี่ย
โอ้ย
เอารถจอดไว้ข้างนอกก็ได้มั้ง
นี่เขาโชว์การให้ดู
เข้าได้ไหมเนี่ย มาถึงเข้าไป โอ้กลับหาง เนี่ย ไปกับพ่ออีกรอบได้ไหม ไปได้ปะ ไปจริงป่ะไปกับพ่ออีกรอบได้ไหมรถไฟเหาะเนี่ยกลัวป่ะ จริงก็เปล่าเด้อ
ก่อนหานาหนูไม่อยากไป
ไปอย่างอื่นไปก็ได้ป่ะ นี่ออมสินเป็นไงสนุกไหมล่ะ โอ้ยเร็วเหมือนกันนะเนี่ยไม่ช้านี่ โอ้ยข้างล่าง ไหนปราสาท โอ้ยปราสาทด้วย อ่านี่ก็เย็นมากแล้วครับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วเหนื่อยหมดแรงแล้วบ๊ายบายหน่อยแล้วเด็กๆโอเค
พ่อนี่ไงที่เราไป
ใช่ไหมเราไปไหนอ๋อที่กลับหัวเมื่อกี้ใช่ไหม โอ้ยนี่มีอะไรเนี่ย โน่นไงออมสินโน่นไงเห็นไหม ตังเดินไปหาดิ ออมสิน ออมสิน ออมสิน